สวัสดีครับ อัปเดตนะฮะแผนเทรดในช่วงเช้ากับผมโค้ชเจนะครับวันนี้วางแผนเทรดทองนะครับเบื้องต้นเนี่ยมีการปรับฐานแล้วก็ยกตัวขึ้นมานะครับเหมือนที่ เพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนเห็นนะฮะตอนนี้นะครับหนึ่งนะครับสิ่งที่เราต้องพิจารณาก็คือมีลักษณะการ break high นะครับก่อนหน้าคือโซน 2,785 นะครับ 2,786 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นมานะครับนะฮะทีนี้ นะครับเสร็จ trade up เนี่ยในวันนี้นะครับหนึ่งก็คือโฟกัสการย่อ นะฮะการย่อปรับฐานของตัวทองคำเนื่องจากว่าขึ้นมาถึงบริเวณ Fibo ที่ 260.8 นะครับเปอร์เซ็นต์หรือว่าโซน 2,798 2,799 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับนะฮะ setup แรกนะครับก็คือรอย่อปรับฐานสำหรับขา buy นะครับนะส่วนขา sell อาจจะ sell สั้นลงมาแล้วก็พิจารณาหาจังหวะปิดกำไรนะครับบริเวณ 2,785 นะครับ 2,786 นะครับปิดกำไรนะครับกรอบแรกนะครับกรอบที่2นะครับอ้างอิงตามกรอบ Fibo ก่อนหน้าคือนะฮะ2779นะฮะ2778นะครับตรงนี้นะครับกรอบที่3นะครับ Fibo 100นะครับนะ ตรงนี้นะครับที่ 2765 นะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะพิจารณา Fibo นะครับผมจะบอกอย่างนี้ก็คือ1นะครับในการเทรดเนี่ยนะครับหากเพื่อนๆเทรดนะครับไม้ sell หรือว่าถือไม้ sell ลงมาเหมือนผมเนี่ยนะครับนะก็คือพิจารณาดูว่านะครับจะมี price action กลับตัวเป็นขาขึ้นเนี่ยเหมือนเดิมเนี่ยเมื่อไหร่นะครับเช่น จุดแรกที่เราต้องดูเลยก็คือ 2785 นะครับถ้าลงมา test นะฮะ test แล้วมี price action buy นะครับผมอาจจะพิจารณาเก็บกำไรนะครับไม้ sell และ เปิด buy ตามขึ้นไป นะครับนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยว่า RSI เนี่ย ลงมาที่โซน Fibo 50 หรือยังนะครับไม่ใช่สิลงมาที่โซน 50 หรือยังนะครับนะถ้า RSI เนี่ยหลุด 50 ลงไปเนี่ยก็อาจจะ run ฝั่ง sell ไว้ก่อนนะครับแต่มี Key Level นะครับนะที่จะดูก็คือนะครับจุดแรก 2785 นะครับจุดที่ 2 ซึ่งเป็นจุดหลักก็คือ 2778 แล้วก็จุดสุดท้ายนะครับที่ Fibo 100 นะครับที่ 2765 นะครับหมายความว่า นะครับไม้ sell เนี่ยผมจะยังถืออยู่นะครับจังหวะแรกที่ลงมา test นะครับแต่จะดูว่า test แล้วเนี่ยจะปิด price action กลับตัวไหมนะครับหรือ นะครับจะ ยังปิดแท่งเขาเรียกว่าทำ low ต่ำลงอยู่ยกตัวอย่างเช่นบริเวณนี้ นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยนะครับตัวกราฟเนี่ย ปรับตัวลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็นะฮะมีจุดที่ ผมมองไว้ก็คือบริเวณแนวรับหรือ high ก่อนหน้าที่เขาลง test นะครับถ้ามาในลักษณะ แบบนี้ นะครับ นะฮะทำราคาปิดต่ำลงนะครับนะ ฮะทำราคาปิดต่ำลงทำ high ต่ำลงอย่างเงี้ย นะครับผมก็จะยัง run ฝั่ง sell ไว้อยู่นะครับนะถึงแม้ว่าจังหวะแรกที่ชนแนวรับเนี่ย นะครับนะ จะมีแท่งเขียวขึ้นมา1แท่งก็ตามนะครับเห็นไหมฮะแท่งนี้ นะครับแต่ว่าลักษณะของการปิดแท่งเนี่ยยังต่ำลงอยู่นะครับ นะฮะ4แท่งนะครับก็คือผมจะมองอย่างนี้ฮะถ้ากราฟทำราคาปิดต่ำลง4แท่งได้นะครับนะตาม TD Sequential เนี่ยนะครับจะถือว่ายังมีโมเมนตัมฝั่ง sell ก็จะถือ sell ไปก่อน นะครับในจังหวะที่ชนแนวรับนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่ากราฟทองเนี่ยปิดแท่งลงนะครับทำราคาปิดต่ำลงมานะฮะ 3-4 แท่งเนี่ยก็ถือว่ายังมีแรง sell กดลงมาก็อาจจะถือต่อนะครับซึ่งจุดที่มองหลักๆในการเก็บกำไรไม้ sell ก็คือ 2778 ตรงนี้ นะครับนะแล้วก็ 2766 2765 ซึ่งเป็นแนวปรับฐานนะครับนะทีนี้ นะครับแนวหลักๆในวันนี้นะครับอ้างอิงตามกราฟเมื่อวานนะแล้วก็ใช้ Fibo เทียบดูนะครับจะใช้ low ขึ้นมาที่ high นะครับเพื่อดูระดับราคา Fibo นะครับนะทีนี้ ให้ดูอย่างนี้ก่อนกราฟเปล่าๆจะได้เห็นชัดเจนนะครับจุดที่เป็นจุด ย่อปรับฐานขึ้นต่อของทองคำในวันนี้นะครับสำหรับขา buy นะครับขา buy จะมองอยู่2 key level นะครับจากตัว Fibo ที่นะครับ50 ก็คือแนวย่อปรับฐาน นะครับแล้วก็ 60.8 ครับ2นี้ทีนี้ ดูก่อนหน้านี้ นะครับกราฟเนี่ยลงมา test ตรงไหนฮะ เห็นไหมครับ Fibo นะฮะ50 กับ 60.8 นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับจุดที่ผมให้ความสำคัญก็คือ 1 ถ้าไม่หลุด Fibo ที่ 260.8 นะครับก็จะมองการย่อปรับฐานนะครับบริเวณนี้ ในการหาจังหวะเปิด buy นั่นหมายความว่า นะครับ setup ของผมเนี่ย นะครับก็จะ run นะครับขึ้นไปในลักษณะประมาณนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นขา buy หรือว่าไม้ buy ตามเทคนิคเนี่ยนะครับนะก็จะรอด้านล่างเลยนะครับในจังหวะของการย่อปรับฐานหรือว่า test high ก่อนหน้านะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ test นะมีการเบรกขึ้นมาเมื่อวานนี้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการย่อ test นะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยซึ่งเป็นจุดที่เป็น Fibo ที่ 260.8 นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นขา buy ก็จะรอนะครับ buy ด้านล่างซึ่งส่วนตัวคิดว่าน่าจะลงมาได้ไม่ยากเพราะเบื้องต้นเนี่ยเป็นระดับจิตวิทยาสำคัญก็คือ 2,800 แล้วนะครับแล้วก็บวกกับ RSI เนี่ยมีสัญญาณลักษณะของตัว bearish divergence นะครับ เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยวันศุกร์คิดว่าน่าจะเป็นศุกร์หรรษา นะครับก็คือลาก buy ขึ้นมาแล้วก็ นะครับหลายคนเริ่ม buy แล้วแหละตอนนี้นะครับเพราะว่าเห็นราคาขึ้นมาเยอะนะครับนะบวกกับมี bearish divergence ด้วยเพราะฉะนั้นต้องติดตามกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับลักษณะของ bearish divergence นะครับ RSI ทำ high ต่ำลงกราฟทำ high สูงขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ขา buy นะครับรอย่อ test buy เท่านั้นนะครับนะจุดแรกที่จะ buy ถ้ามี price buy กลับตัวก็คือ 2784 2785 นะครับต่อมานะครับ 2778 แล้วก็จุดสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นกรอบหลักก็คือ 2766 2765 นะครับตรงนี้จะเป็นโซน buy หลักๆสำหรับขา buy ที่รอ buy นะเดี๋ยวผมจะทำเป็นโซนสีเขียวเอาไว้ นะครับโซนนี้นะครับนะ โซนนี้เป็นโซนที่ขา buy รอ buy นะครับนะผมเรียกว่า buy zone แล้วกัน นะครับ buy zone นะครับนะตัวนี้เรียกว่า buy zone นะครับ นะเราจะรอ buy บริเวณนี้เป็นหลักนะครับส่วนด้านบนเราจะยังไม่ buy เนื่องจากว่าราคาสูงไปแล้วก็ทุกครั้งเนี่ยกราฟจะมีการย่อกรอบฐานเสมอนะครับยิ่งตอนนี้เนี่ยเกิด bearish divergence แล้วด้วยนะครับก็รอนะครับ buy นะครับสำหรับวันนี้รอ buy ด้านล่างนะครับส่วนด้านบนนะครับอาจจะเป็นการ test sell ลงมาก่อนนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือขึ้นมาถึง 260.8 ได้เลยนะครับซึ่งก็เป็นระดับราคาตามจิตวิทยาสำคัญด้วยเพราะฉะนั้นนะครับก็ติดตามแผนเทรดในนะครับช่วงเที่ยงช่วงบ่ายกันด้วยว่า setup ของเราจะเป็นยังไงต่อไปนะครับวันนี้อัปเดตแผนเทรดคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดทองคำในช่วงเช้ากับผมโค้ชเจคุณเจตครับลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ